สวัสดี FC สายจมสุบุตรนะครับผม ตามคำขอที่มีหัวข้อเรื่องว่า เซิง คนจะเซิงกันนี่มันมีอยู่สองประเภท ประเภทหนึ่งคือ ซวนก่อนเซิง กับไม่ซวนแล้วเซิง ซวนก่อนเซิงคือจั่งใด ซวนก่อนเซิงคือว่า พยักหน้า งึกๆ เฮ้ย เจ้าของ ตัวเอง เรียกเขาทำไม อื้อพ่ออื้อแม่อิหยัง เซิงก็เซิงกันไปติ บ่ต้องมีลีลาอิหยังเนี่ย ปูไต ปูไต ปูไตแม่มึงติ ขอได้ไหม <laughs> ขออะไร นั่นแหละ นั่นแหละ ไอ้ในใจคนที่ถามมึงเนี่ย เขาบ่อยากเว้ามา แต่เขาคิดว่า ตอนไหนมึงจะเซิงกูสักที จังซี่แหม อันผู้ลางคนก็จังซั่น ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ ยิ้มเปื่อย ยิ้มเปื่อย ยิ้มหาแม่มึงติ เขาโทรอ้อมมึง เขารอมึงเซิงอยู่ กับประเภทที่สอง ไม่ซวนแล้วเซิง ไม่ต้องมีลีลา ไม่ต้องอะไรมากมาย มาถึงจูงมือเข้าห้องกดหัวได้ใส่เอาจับจับจับ คือว่าระฆังดังเป้งนี่เตะบักแอวเลย ปั๊ว ทังเอาว่าสั่น ตัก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  ปานปืนกลทหารหาขวมเอ้ย อีกฝ่ายหนึ่งยังบ่ทันตั้งโตเลย เรื่องนี้มันก็แล้วแต่คนชอบ บางคนชอบซวนก่อน บางคนก็ซวนก่อน หรือซวนก่อนเซิง หรือไม่เซิงก่อนซวน งง งงกับคำเว้าเจ้าของ มักแบบใดก็บอกกันได้เด้อครับ ซวนก่อนเซิงกับเซิงแล้วไม่ซวน บ๊ายบาย พ่อแม่พี่น้อง